ห้องน้ำ เฮ้ยโทรมาแล้ว
นี่เอาดี
ใครโผล่มาจากเตียง
ผี โอ้ my god
ๆเดี๋ยวก่อนนะคนนั้นคือมาเพื่อแบบว่าจะกินอย่างเดียว
เธอมันโดนกินเข้ามาทั้งตัวแล้วอะ
เขากัดขาแล้วก็กิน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 เข้ามาอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ถ้าเราเจออย่างนี้ทำไงเนี่ย
ว้ายฉันอยู่ไม่ได้
ฮะ เปิดหน้าเราก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ทำใจก่อน เฮ้ยนี่อะไรอะห้องน้ำ
อะไรกันครับเนี่ย
อันนี้อะไร
อ๋อตอนนี้มันแบบเหมือนว่า
เครื่องออกกำลังกาย
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นแบบมันออกมาเล่นเองอะไรเงี้ย
อ๋อมันมีด้วยเหรอเล่นเองอะ
ไม่ใช่มันเหมือนว่ามันมีวิญญาณมาเล่นไงแต่คนไปดู
โอ้โถ
แบบ
ก็เธอดู
เครื่องแบบ
เขาไม่อย่างนี้เลยเหรอ
เนาะ
โอ้ใช่ โอ้
เหมือนเนาะ
น่าจะอินเดียอินเดีย
ใช่ใช่แต่แบบเนี่ยเห็นไหมคือไม่มีใครกลัวทุกคนก็คือแบบ ยืนดูอะ
โอ้
ไม่กลัวเป็นเราเราวิ่งหนีหรือเปล่า
ใช่
แล้วยืนถ่ายอยู่นานสองนาน
แล้วมีแต่ตำรวจนะ
จริง
อืม
โอ้
มีคนไทยด้านด้วย
หรือมันมีเซ็นเซอร์แบบ follow ตามเราอ่ะ
มีวิญญาณหรือเปล่า
โอ้ยแต่ฟันมันเหมือนแดร็กคูล่าเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไอไอผีดีบ้าผีดีผีดีที่มันกินเลือดอ่ะที่ฟัน
แต่เธอดูดิ
ไง
เธอมันมองตามเราด้วยอ่ะ
หน้ามันแบบเนี้ย
แต่มันก็น่ารักอยู่นะ
ทะ
ห้องน้
ทะทัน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 
ำว้ายจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะ
อุ้ยฉันเห็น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 อะไรอ่ะเห็นตาฉันเห็นตาเขา เอ้า เมื่อกี้มันมีหน้าคนนะ
เธอมาสะท้อนจาก
ไม่
โทรศัพท์หรือเปล่า
เมื่อกี้มันมีหน้าคนจริงๆมันเป็นแบบตาโตๆอ่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยแล้วมือใครอ่ะ ทำไมมันวับไปวับมา
ว้ายน่ากลัว อุ้ยฉันไม่กล้าอาบน้ำตอนกลางคืนแล้วอ่ะ
เราไม่อาบตอนกลางคืนอาบตอนไหน
ถ้าไฟดับ เฮ้ยอันนี้อะไรอะโครงกระดูก
โครงกระดูก
อุ้ยจะทำไมมันเล็กอย่างนี้ล่ะ
ไม่แต่มันเห็นไม่ชัดอ่ะ
กระดูกเด็กเหรอ
ไม่มันเหมือนมันเอ้ยแต่มันคือคนเนาะ
เฮ้ย ใช่
โอ้ my god ไม่มันเหมือน
โอ๊ยปลาปลาไอ้ไอ้นั้นน่ะนางเงือกใช่ใช่
นางเงือก นางเงือกที่แบบตัวเป็นตัวเป็นปลาแต่ว่า
เธอ นางเงือกนี่มีจริงเหรอ
ไม่เขาเฟกเอาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
จู่ๆก็มาเจออย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เป็นไปได้เหรอที่เราจะเจอโครงกระดูกอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นไปได้นะ
ปวดหัว
อ้าว อ้าว ไอ้
เอ้ยดูลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะ
พอมันเอาลิ้นไปแตะแล้วมันแบบมันกลายร่างเลยอ่ะ มันดูดวิญญาณ
เฮ้ย
อ้าว ไม่แล้วคือคนนั้นก็คือตายเลยอ่ะ
มันน่ากลัวเธอ
Oh my god อะไรอ่ะ Help me
นี่อะไรอ่ะ Help me ช่วยว้าวว้าวข้างหลังข้างหลัง นี่นี่อ้าว
Oh my god
เฮ้ยเธอเขาจะรอดไหมอ่ะ
คืนนี้นอนไม่ได้ละ
นี่อะไรอ่ะ
อุ๊ย อันนี้มันเฟกเอาหัวมาเฟกไงเราจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร
อ๋อ
ทำไมเราต้องมาจูงอะไรอย่างนี้เลยอะ
แต่อันนี้มันไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าเราเห็นแล้วไงมันแต่แต่แต่ถ้าเขาใส่เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะน่ากลัวอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่แม้แต่มันมันเห็นมันก็หลอนไง จริงแต่มันก็หลอนยังไงทำไมเราเราต้องมาจูงอะไรอย่างนี้ด้วยอะ
ใช่ เออ
เพื่ออะไรอะ
ไม่รู้
เหงาเหรออยากมีคนข้างๆ
อ่ะ
เฮ้ย อะไรอะตึกร้างตึกร้างไงตึกร้างไงตึกร้างตึกร้าง
หมาไล่ดมกลิ่นแล้วนะเนี่ย
ในหมา
เฮ้ย
โอ๊ย
เตียงมันขยับเองได้ แสดงว่า ต้องมีวิญญาณอยู่ข้างใน
หรอ
ใช่อันนี้อะไร
อันนี้แบบ
กวาดเศษกระจกเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อแล้วมันมาจากไหน อันนี้เขาอาจจะแบบโยนจากข้างหลังก็ได้หรืออะไรก็ได้
ไม่อาจจะมีคนโยนใช่ อาจจะโยนจากข้างบนก็ได้
ใช่แต่ถ้าเราอยู่คนเดียว
อ๋อ
นี่อะไร
อันนี้เหมือนเป็นงานเงงานนิทรรศการเหมือนว่าว
หุ่นไล่กาเหรอ เอ้ยไม่ใช่หุ่นไล่กามันเป็นคนจริง
เหมือนว่าวเหรอคนเหรอ
ๆใช่เป็นแต่เขาเก่งเนาะเธอเธอเขาไม่กลัวหรอ
คุณนายลองมายืนบนนั้นสิ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะฉันกลัวความสูง เธอดูสิ เฮ้ยถ้าลมพัดมาแรงๆอย่างเงี้ย
มันเป็นกฎของแรงโน้มถ่วง
เธอ ฉันนึกว่าหุ่นนี่มันอยู่ตรงนั้นอะ
คน คนที่ทำตัวเหมือนหุ่น
ตกใจ ดูถ้ำนี่คือในถ้ำนะทุกคน ดูดีๆนะดูดีๆนะ
ไม่เห็นมีคนเดินเลย
เธอมาแล้วอะ
อุ้ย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 
เฮ้ย ตาโผล่มาแล้วอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มี
ไม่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 แต่พอเขาพุ่งไปแล้วมันหายไปเลยนะ อ๋อ
อันนี้อะไรอะ
เหมือนประคำเลยอะ
หรอ ขอโทษเฮ้ยตกใจตกใจ้
โอ my god
อู้
oh my god
ผีญี่ปุ่น
เสื้อหลุดหมดแล้ว
เฮ้ย อ้าว อยู่ข้างหลังมัน
ผู้ชายหลอกมันผี
อยู่ข้างหลัง ตกใจหมดเลยอะ เธอดูนั่น
โอ้ย
นี่อะไรอะในห้องครัว
คนอะไรอะตาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาหุ่นหุ่นหุ่น
เอาหุ่น อ๋อปลอมตัวเป็นหุ่น
ใครอะ ใครอะเขาทำอะไรอะ อะไรอะ ไม่แต่เมื่อเขาถือ
อ๋อ ไม่คนเขาตามหาคนนี้ไงแล้วคนนี้ก็เลยปลอมตัว
อ๋อเหมือนเวลาเล่นเกมที่แบบเคยเล่นไหมที่มันเป็นเอามีดมาเลื่อยอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ย อันนี้คือห้องใต้ดิน
เฮ้ยมืดมากเลยอ่ะ
ห้องห้อง
เฮ้ยไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
จริง เอออะไรนะไทยอะไร เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อ อ๋อมันมีตาโอ้ ไม่แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นคนที่แบบไอ้นี่ก็ได้
ฉัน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 ไม่ทัน นี่อะไรดูที่ลูกศรนะดูที่ลูกศรนะทุกคน
อันนี้เขาอยู่ในรถ
เขาอยู่ในรถใช่เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว โอ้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 
อะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนหัวเป็ดหัวห่านใช่ไหมห่านห่านโอ้ย
ห่านห่านแล้วปากเป็นสีดำ
ใช่อุ้ยตกใจหมดนึกว่า
อุ้ยตกใจหมด
ตกใจหมด
อุ้ย